สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรักนี้มีลูกแฝดนะคะ ยังไงอย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารจากทางช่องรักนี้มีลูกแฝดค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะในส่วนของกรุงศรีออโต้นะคะ ใครที่ยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ไปแล้วไม่ได้รับ SMS นะคะ หรือว่ายื่นเรื่องไปแล้วไม่ผ่านการอนุมัตินะคะ หรือว่าธนาคารขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ มาดูกันว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับ 3 ข้อนี้นะคะ ใครที่ได้ยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์กรุงศรีออโต้ไปแล้วเพื่อขอพักชำระหนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือไม่ผ่านการอนุมัติทำไงต่อนะคะ ข้อ 2 ก็คือถ้ายื่นเรื่องผ่านหน้าเว็บไซต์แล้วไม่ได้ SMS ตอบกลับทำยังไงต่อ แล้วก็ข้อ 3 ถ้าธนาคารขอเอกสารเพิ่มเติมจะทำยังไงต่อนะคะ มาดูอันแรกเลยถ้าธนาคารขอเอกสารเพิ่มนะคะสำหรับใครที่ยื่นเรื่องไปแล้วนะคะ ธนาคารแจ้งว่าจะกำลังดำเนินการอนุมัติ แล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ได้รับ SMS มาในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังตัวอย่างเช่น สัญญาลงท้าย XXX อยู่ระหว่างการพิจารณาพักชำระหนี้ โปรดส่งเอกสารหรือให้ข้อมูลที่ยืนยันว่ามีผลกระทบต่อรายได้ พร้อมบัตรประชาชนมาที่เบอร์แฟกซ์ 027771122 หรืออีเมล debri_collection@krungsri.com โดยกรุงศรีออโต้จะแจ้งผลภายใน 30 วัน และเพื่อรักษาสถานะทางบัญชีโปรดชำระค่างวดระหว่างรอพิจารณาขออภัยมาณที่นี้ ถ้าเราได้รับข้อความลักษณะแบบนี้มาทาง SMS นะคะ ก็คือให้ลูกค้าอันนี้คือพี่ไปดูรายละเอียดข้อมูลมาจากหน้าเพจของกรุงศรีออโต้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ยืนยันได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวอย่างให้ดูที่หน้าสไลด์ กรุงศรีออโต้นะคะ แจ้งว่าลูกค้าสามารถส่งเอกสารหรือให้ข้อมูลที่ยืนยันว่ามีผลกระทบต่อรายได้และบัตรประชาชนได้ที่เบอร์แฟกซ์ 027771122 หรืออีเมลนะคะ debri_collection@krungsri.com นะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราส่งสำเนาบัตรประชาชนนะคะ เป็นสำเนาบัตรประชาชน แล้วเราก็เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนมือลงไปเลยว่าผลกระทบของเราเป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่า ตอนนี้ถูกพักงานหรือว่าตอนนี้ถูกเลิกจ้างนะคะ คือเขียนไปเลยว่าเหตุผลที่เราต้องการจะพักชำระหนี้เนี่ยเนื่องมาจากอะไรนะคะ แล้วก็ต้องการพักกี่เดือนก็เขียนไปนะคะ บางท่านก็เขียน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนตรงนี้ก็แล้วแต่เพราะรู้สึกว่าธนาคารจะให้สูงสุดถ้าเป็นรถยนต์ก็คือ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือจะเป็น 5 เดือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะลดหย่อนลงมาอาจจะเป็นช่วง 3-6 เดือนตรงนี้ก็แล้วแต่การพิจารณาอนุมัติของธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือเราเขียนลงไปเลยว่าเหตุผลเนี่ยเนื่องจากอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในครอบครัวเราตอนนี้ทุกคนเนี่ยโดนพักงานหมดเลย อย่างเงี้ยเราก็เขียนลงไปในรายละเอียดพร้อมกับสุดท้ายก็คือเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะคะ เขียนลงไปในกระดาษ A4 ที่เราถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเลยนะคะ เขียนลงไปในนั้นให้ละเอียดว่ารายละเอียดและความเดือดร้อนของเราเนี่ยมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนธนาคารก็จะพิจารณาเพิ่มเติมจากตัวหลักฐานตรงนี้แหละค่ะที่เราเขียนเอาไปเพิ่มนะคะ พร้อมกับ หน้าสำเนาบัตรประชาชนของเรานะคะ จะส่งไปทางแฟกซ์ก็ได้หรือว่าส่งไปทางอีเมลก็ได้นะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้เห็นบางคนมีส่งอีเมลไปแล้วส่งไม่ผ่านก็แสดงว่าอีเมลอาจจะเต็มช่วงขณะก็เว้นระยะเวลานิดหนึ่งแล้วก็ส่งใหม่ตอนนี้ก็คือส่งได้แล้วนะคะอีเมลหรือว่าใครสะดวกแฟกซ์ก็ได้เหมือนกันทั้งแฟกซ์ทั้งอีเมลอาจจะมีบางช่วงที่มีหลายๆท่านใช้งานพร้อมๆกันอาจจะรับไม่ไหวก็ยังไงเว้นช่วงนิดหนึ่งแล้วก็ส่งใหม่นะคะยังไงตอนนี้ยังส่งได้แน่นอนนะคะก็ในส่วนตรงนี้นะคะมาดูคำถามต่อไปนะคะถ้ายื่นเรื่องขอพักชำระหนี้แล้วไม่ผ่านการอนุมัติต้องทำอย่างไรนะคะตรงนี้มีข้อ ในส่วนของข้อสังเกตนิดนึงนะคะพอดีไปเจอท่านหนึ่งในหน้าเพจนี่แหละเขียนว่ายื่นเรื่องไปแล้วก็ไม่ได้รับข้อความตอบกลับใดๆทั้งสิ้นนะคะหลังจากนั้นก็เลยไปโหลดแอปพลิเคชันตามที่พี่ได้แจ้งเอาไว้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไปโหลดแอปพลิเคชันกรุงศรีออโต้นะคะโหลดในมือถือนะคะไม่ว่าจะ App Store หรือ Play Store ก็ได้แล้วแต่เราใช้ระบบมือถือเป็นแบบ Android หรือว่า iPhone ก็พอโหลดกรุงศรีออโต้มาแล้วเนี่ยให้เราเข้าไป register ระบบของตัวกรุงศรีออโต้นะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามีบางท่านเนี่ยได้รับการอนุมัติการพักชำระหนี้แล้วแต่ว่าธนาคารเนี่ยไม่ได้ส่ง SMS มาว่าได้รับการพักชำระหนี้สรุปก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าคิดเองนะคะอาจจะเป็นลักษณะแบบข้อมูลตกหล่นหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าท่านเนี้ยได้รับการพักหนี้ได้รับการอนุมัติการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็คือไปเช็คเจอในตัวกรุงศรีแอปพลิเคชันนะคะยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้รับ SMS confirm จากทางธนาคารนะคะยังไงตรงนี้ก็ลอง recheck อีกทีหนึ่งโดยการตรวจสอบในตัวของกรุงศรีออโต้แอปพลิเคชันมือถืออีกทีหนึ่งนะคะเผื่อว่าเราได้รับการอนุมัติแล้วตรงนี้จะได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองแต่ว่าบางท่านก็คือเช็คแล้วก็พอไม่ได้รับ SMS พอมาเช็คในนี้ก็ไม่ได้รับการอนุมัติตรงนี้ก็ไม่เป็นไรในกรณีที่เราไม่ได้รับการอนุมัตินะคะตรงนี้ธนาคารแจ้งแบบนี้ค่ะเพราะว่ามีบางท่านเนี่ยไม่ได้รับการอนุมัติคราวนี้ก็เลยไปสอบถามผ่านที่หน้าเพจของกรุงศรีออโต้ก็ได้รับคำตอบมาเป็นลักษณะนี้นะคะขออภัยค่ะคุณลูกค้าสามารถยื่นเอกสารเข้ามาเพื่อรับการพิจารณาใหม่อีกครั้งได้นะคะโดยระบุรายละเอียดของงานที่ได้รับผลกระทบอย่างละเอียดค่ะนั่นก็คือหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ผ่านการอนุมัติแล้วเราได้รับผลกระทบจริงๆนะคะให้ยื่นเรื่องเข้าไปใหม่เลยยื่นเรื่องผ่านหน้าเว็บไซต์นี่แหละนะคะหรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดสมมุติเราระหว่างนี้เราเดือดร้อนพี่แนะนำเป็นโครงการสินเชื่อฉุกเฉินนะคะของธนาคารออมสินที่ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็เริ่มที่จะดำเนินการขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะโครงการสินเชื่อฉุกเฉินของธนาคารออมสินนะคะคือให้วงเงินกู้รายละ 10,000 บาทนะคะอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.1% ต่อเดือนนะคะหรือว่าเงินต้น 10,000 เสียดอกเบี้ยแค่10 บาทนะคะแล้วก็ระยะเวลาปลอดเงินต้น6 เดือนแรกนะคะก็คือไปเริ่มจ่ายเดือนที่7นะคะระยะเวลาการผ่อนสูงสุด2 ปีนะคะ คุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ สามารถเข้าไปยื่นเรื่องได้เลยนะคะ ตรงนี้อายุ 20 ปีขึ้นไปก็สามารถยื่นเรื่องผ่านธนาคารออมสินได้ อันนี้ก็คือยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์อย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนคำถามถัดมานะคะที่ถามว่าถ้ายื่นเรื่องขอพักชำระหนี้ผ่านเว็บไซต์แล้วไม่ได้รับ SMS ตอบกลับนะคะ อันนี้ก็คือให้เราเข้าไปยื่นเรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีการที่เราเข้าไปยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์เนี่ยถ้าเกิดเรากรอกข้อมูลไม่ถูกต้องหรือว่ากรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะ ตรงนี้พอระบบ process ไปเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าธนาคารอาจจะไม่ได้พิจารณาให้เราเลยนะคะ แล้วก็จะไม่ได้รับ SMS ด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าเรากรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนของทุกบรรทัดนะคะ หรือว่าระบบอาจจะเกิดการผิดพลาดก็ได้นะคะ ยังไงก็เข้าไปลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเว้นระยะนิดหนึ่งแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนใหม่นะคะ เพราะว่ามีหลายท่านตอนแรกก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไม่ได้แล้วก็ลองกลับไปลงทะเบียนใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือ พอลงทะเบียนใหม่ก็ลงได้แล้วก็ได้รับ SMS ตอบกลับนะคะ ขั้นตอนทั่วไปในการพักชำระหนี้ผ่านเว็บไซต์ของกรุงศรีออโต้นะคะก็คือเราเข้าไปลงทะเบียนยื่นเรื่องการพักชำระหนี้ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะพอเราเข้าไปยื่นเรื่องพักชำระหนี้เสร็จแล้วนะคะ ท่านจะได้รับ SMS ตอบกลับภายใน 5 นาที หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรื่องจะได้รับการอนุมัติพิจารณานะคะ ภายใน 7-15 วันนะคะ ตามที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเอาไว้หน้าเพจณขณะนี้นะคะ เพราะตอนแรกออกข่าวมาว่าดำเนินการภายใน 7 วัน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะลูกค้าเยอะก็คือหน้าเพจแจ้งไว้ว่า 15 วันสูงสุดนะคะ ในส่วนของข้อ 3 ก็คือรอผลการอนุมัตินะคะ ก็ถ้าเกิดเราอนุมัติก็คือรอเอกสารตอบกลับเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรภายใน 30 วันนะคะ ธนาคารก็จะส่งเอกสารมาให้เราถึงบ้านนะคะ ในกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติ สามารถยื่นเรื่องใหม่ก็ได้ หรือว่าจะไปดูในส่วนของสินเชื่อฉุกเฉินของธนาคารออมสินก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะมีข้อมูลมาให้อัปเดตนะคะสำหรับลูกค้ากรุงศรีออโต้ที่มีคำถามมาเยอะๆนะคะ พี่ก็จะ list รวบรวมคำถามแล้วก็เอามาตอบให้เผื่อว่าหลายๆ คนกำลังสงสัยในส่วนของข้อมูลคำถามนะคะ ก็ยังจะได้ดูตรงนี้จะได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดธนาคารขอรายละเอียดเพิ่มเติม เราก็ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็พร้อมกับเขียนเหตุผลลงไป แล้วก็อย่าลืมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยลายเซ็นที่เหมือนกับตอนที่เรายื่นเรื่องกู้นะคะ ให้เซ็นให้เหมือนกันนะคะ บางทีลายเซ็นไม่เหมือนกันตรงนี้ก็จะมีผลต่อการพิจารณาอาจจะพิจารณาล่าช้าหรือทำให้ไม่ผ่านการอนุมัติได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยสำหรับใครที่เข้ามารับชม ถ้าเกิดเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมช่วยแชร์ไปด้วยเผื่อว่าใครที่เป็นลูกค้าของกรุงศรีออโต้นะคะกำลังหาช่องทางในการติดต่อธนาคารเพื่อยื่นเรื่องพักชำระหนี้อยู่ตรงนี้จะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆหลายๆ คนได้ตัดสินใจ แล้วก็ดำเนินการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ